ในข้อที่ 10 นะคะ เขาบอกว่า มีประจุเป็นบวก9คูณ10ยกกำลังลบ6จงหาสนามไฟฟ้าบริเวณที่ห่างจากประจุนี้ 0.5 เมตร ก่อนอื่นนะคะ เราก็แทนสูตร E เท่ากับ KQ ส่วนด้วย R 2แล้วก็แทนตัวเลขก็คือ9คูณ10กำลัง9คูณ9คูณ10ลบ6ส่วนด้วย 0.5 ยกกำลัง2ตรงนี้นะคะ9คูณ9ตรงนี้ก็จะได้81 81นะคะ 0.5 คูณ 0.5 ตรงนี้ก็จะเป็น 0.25 เราก็จะได้เป็น 81คูณ10ยกกำลังลบ2ก็จะได้มาเป็น 81คูณ10ยกกำลัง3แล้วก็ตรงนี้เป็นเศษ1ส่วน4ก็จะได้ 81คูณ4คูณ10ยกกำลังลบยกกำลัง3ก็จะได้คำตอบเป็น324คูณ10ยกกำลัง3นิวตันต่อคูลอมป์